ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมอยู่ที่ถนนบางขุนนนท์นะครับ ซึ่งผมได้รับร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนผ่านไลน์ตอนนี้ยังไม่มีไฟแสงสว่างนะครับ แล้วก็กลางคืนนี้ทำให้สัญจรไปมาลำบาก ตอนนี้ผมกำลังจะไปติดตั้งให้นะครับ ประสานงานไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ที่วัดซอยวัฒนสุขนิเวศนะครับ ซอยวัฒนสุขนิเวศอยู่บนถนนบางขุนนนท์นะครับ น่าจะเป็นบางขุนนนท์ที่29นะ29เดี๋ยวกำลังเดินทางไปที่ซอยบางขุนนนท์มาซอยวัฒนสุขนิเวศเพื่อเข้าไปติดตั้งไฟแสงสว่างให้กับพี่น้องประชาชนที่ร้องเรียนมานะครับ ก็ทำอย่างนี้ เกือบทุกวันนะฮะ นะครับ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของผมที่ดูแลรับผิดชอบอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงซอยวัฒนสุขนิเวศแล้วครับ <laughs> ไม่ล็อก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  ฝั่งนู้นไม่ล็อกวะล็อกวะ ไม่ล็อกนะไม่ล็อก ไม่ล็อกหลุดมานะมันเอาน้ำมันหยอดหน่อย
แล้วมันตัดดู
เออ
ตัวจริงเรามา
<laughs>
นี่ติดให้สองดวงเลยอีกข้างนึง
อ๋อเหรอฮะ บล็อกออกไปเลยใช่ไหม
14 เดือน 13 ไปดู
จอนหันมาทางนี้นิดเดียว
เดือน 14 เดือน
เอียงไปทางนี้หน่อย
13
อีกนิดนึง
ไม่รู้ว่าของใครของ
อีกนิดนึงโอเคพอแล้วนะ ให้มันเดินไปถึงนู้น ให้มันสว่างนั่นก็ดับแสงลงมาหน่อยก็ได้ดับมาเหลือเดี๋ยวดูว่ามันสว่างพอแล้วโอเคนี่พอหยุด แล้วมันก็จะอยู่ขนาดแดดไม่มากมันอยู่ได้ถึงเช้าเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดแดดมันมาก 100% ก็อยู่ถึงเช้าเหมือนกันข้างนอกสองตัวเดี๋ยวติดปากทางให้เลยต้นด้วย นะโอเคนะไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่สวัสดีครับพี่ดีพี่สวัสดีครับ